มาต่อกันที่โคราชกันบ้างค่ะ โคราชเลี้ยงอาหารกลางวัน มอบสิ่งของใช้ที่จำเป็นแก่ผู้ต้องขังหญิง เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ที่ทัณฑสถานหญิงนครราชสีมา ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางกุลทรัพย์ชื่นโกสุม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา นางสาววลัยลักษณ์ ชุ่มชื่น ผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงนครราชสีมา และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาร่วมในงาน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
และเพื่อให้ผู้ต้องขังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวผู้ต้องขังค่ะ โดยได้มีการนำสิ่งของที่เป็นเครื่องใช้จำเป็นสำหรับผู้ต้องขังหญิง ไม่ว่าจะเป็นสบู่ แป้ง ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ยาสระผม ผ้าเช็ดตัว ชุดชั้นใน รวมไปถึงกระดาษทิชชู่นะคะ มามอบให้กับผู้ต้องขังหญิงด้วยค่ะ แล้วก็นี่เลยตามภาพที่เห็น มีการเลี้ยงอาหารกลางวันด้วย เมนูเนี่ยแซ่บน่าทานมากเลยนะคะ เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ แล้วก็มีการเลี้ยงของหวานด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งก็มีการเลี้ยงอาหารกลางวันให้ผู้ต้องขังหญิงจำนวน สองร้อย คนค่ะ
ค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายกเหล่ากาชาดและคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด ก็ได้เยี่ยมชมตลอดจนอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากฝีมือผู้ต้องขัง และผลผลิตการฝึกอาชีพของผู้ต้องขังค่ะ ซึ่งก็ได้นำมาจัดแสดงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ต้องขังในการอยู่ร่วมกันในสังคม หลังจากออกจากทัณฑสถาน และก็จะเป็นพลังในการช่วยเหลือขับเคลื่อนสังคมต่อไปค่ะ